โต๊ะเหนือเกสร 1 ใน 5 นี่ 1 ใน 5 กระตุดเงินทอง 1 ใน 5 องค์ในโลก นี่มีเส้นเกศาห้าหกเส้น เส้นเกศาห้าหกเส้น นี่ 1 ใน 5 เหนือเกสร เส้นเกศามีอยู่ห้าเส้น ตามองค์พระ ตามแขน ตามข้าง ตามเข่า ตาม นี่เส้นเกศามีอยู่ห้าเส้น ลายหนังเสือครับ ออกลายหนังเสือเลยที่นั่ง ลายหนังเสือ 1 ใน 5 ห้าองค์ ยันต์ นี่ 1 ใน 5 สวยที่สุด นี่ 1 ใน 5 สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong 062 636 3451 1 ใน 5 สร้างแค่ห้าองค์ในโลก นี่ กระตุดเงินทอง สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong 062 636 3451 กระดูกข้าง 1 ใน 5 สร้างแค่ห้าองค์ กระตุดเงินทอง หาดูได้ยาก สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้